อ่าอย่างสัตว์ที่ กินฝาสีทองผสมติดง่ายของเราตัวนี้แล้ว แล้วก็ผสมติดแล้วนะคะ มีได้ลูกแล้วนะคะแต่ว่าตัวเนี้ย หลายคนก็ถามว่าถ้าเกิดว่าผสมติดแล้วให้กินต่อได้ไหมนะคะ กินต่อได้เลยจ้ะคุณพี่นะคะอ่าหลายคอกหลายฟาร์มก็เลยสั่งแค่สูตรนี้ไปสูตรเดียว ก็คือครบจบทุกปัญหาเลยจ้ะตัวนี้นะ อ่ะก็กินเก่งก็ได้ด้วยนะคะ กินเก่งขนสวยโตไวแล้วก็ผสมติดง่ายด้วยนะคะอ่ะแม่ที่กำลังท้องอยู่ตั้งท้องอยู่หรือหลังคลอดหรือว่าลูกที่เพิ่งคลอดก็กินตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยหลายข้อก็เลยหลังๆมาก็บางทีก็เอาไปแค่สูตรฝาสีทองฟาสพัดตัวนี้ไปแค่สูตรเดียวนะคะ เหมือนพี่นิตยาเขาเอาไปสูตรนี้ไปประจำเลยนะคะ ก็ให้กินหมดเลยจากทั้งคอกนะคะอ่าหลังผสมติดแล้วก็ให้กินต่อเนื่องนะคะ